โตเกียวมิวสิก Live Streaming EP 42 สวัสดีครับ
โชคชะตา ทำให้ภาพพรากเราจากกัน เธอและฉันวันนี้มันต้องจากกันไกล ได้เพียงลาได้เพียงมองได้เพียงฟังรักไว้ในใจ โอ้ฟ้าใหญ่กลั่นแกล้งรักให้เราห่างกัน
ผิดที่ฉันที่ดีไม่พอจะปกป้องเธอ สิ่งที่สองเรานั้นต้องเจอคือบนสวรรค์ ถึงแม้มีเพียงอย่างไร บุญกรรมนั้นก็ต้องตามทัน เราต้องยอมรับมันให้มันเป็นไป แต่ว่าความรักของเราคงอยู่ตลอดไป พรากกายได้แต่ว่าใจสองเรา ผูกพัน เฝ้ารอคอยอีกชาติไหนสองเราจะได้มีกัน รอวันนั้นด้วยใจรักมันคงต่อเธอ รอเสมอ ชาตินี้คง จำต้อง จากลา
สัวสัว ปาติโท และนี่คือโตเกียวมิวสิก Live Streaming EP 42 โตเกียวมิวสิกสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทางหน้าจอนะครับผมและพี่น้องทางห้องส่งวันนี้ด้วยนะฮะ โตเกียวมิวสิกพร้อมแล้วสำหรับครบรอบ 365 วันหรือ 1 ปีโตเกียวมิวสิกก่อตั้งค่ายโตเกียวมิวสิกปาร์ตมือนี่บางคนก็จะสงสัยมาคือเดียวพา ขมามาพาดเอิกพาดไล่พาดแอลนะครับผมนั่นก็คือตรีมของเราวันนี้ก็ช่วงท้ายช่วงดึกของเรามีพิธีผูกข้อต่อแขนนะครับผมเรียกขวัญทีมงานเอิญขวัญเอิญขวัญนะครับพี่น้องเมื่อนี้ 27 กุมภาพันธ์วันที่ FC รอคอยครับพี่น้องนั่นก็คือเนื่องในโอกาสครบรอบก่อตั้งค่ายโตเกียวมิวสิก1ปีคืออาจจะก่อตั้งมานานกว่านั้นนิดนิดหน่อยๆแต่เราเริ่มใหม่ที่ขอนแก่นเราก็เลยนับเป็น1ปีที่นี่จริงๆแล้วมันก็จะเริ่มประมาณเดือนมีนาประมาณ